สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลยนะครับสวัสดีพี่น้องชาวลาวสวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้นะครับมีล้อพายนะครับหรืออีกเรียกอีกอย่างนึงคือล้อกันจมนะครับมานำเสนอให้กับพี่น้องเอาไปใช้งานนะครับราคาผมขายคู่หนึ่งขายอยู่คู่ละ 4,300 บาทนะครับคู่ละ 4,300 บาทเท่านั้นเองนะครับคู่หนึ่งพี่น้องก็มาเลือกมาหากันได้เลยนะครับมีหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่นนะครับตอนรถเพิ่งมาถึงก็เดี๋ยววันนี้ เราจะเอาลงก็เดี๋ยววันหลังเราจะมาจับเป็นคู่เป็นคู่ไว้รอพี่น้องนะครับมีหลากหลายรุ่นนะครับ ราคาคู่ละ 4,300 บาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องก็ มาเลือกมาชมกันได้นะครับกำลังเอาลงนะครับกำลังเอาลงนะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะครับพี่น้องแล้วแต่พี่น้องจะเลือกนะครับ ตัวไหนที่มันบี้นะครับตัวไหนที่มันบี้ นี่ทางร้านจะเก็บงานให้ นะครับ วันนี้เอาลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคัดแยกอีกทีหนึ่ง นะครับ มี หลายรุ่นด้วยนะครับ พี่น้องก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับรุ่นใหญ่ก็มีนะครับรุ่นใหญ่ก็มีนะครับรุ่นใหญ่ก็มีนะครับรุ่น M ก็มีนะครับรุ่นเล็ก KRT ก็มีนะครับ พี่น้องก็แวะมา เลือกเอานะครับราคาคู่ละ 4,300 บาทเองไม่แพงนะครับ ทั้งหมดมี 18 คู่นะครับมี 18 คู่ทั้งหมด นะครับ18 คู่เองนะครับ จะมีเริ่มตั้งแต่ KRT ขึ้นไปนะครับ KRT 28 แรง 34 แรง 30 แรง 36 แรง 40 แรง 50 แรง 47 แรง 45 แรงมีหมดนะครับ มีหมดนะครับพี่น้องก็ มาดูกันได้นะครับมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างหรือจะมาเลือกเองก็ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนะครับพี่น้องก็ โทรสอบถามได้เลยนะครับ ทั้งหมด18คู่นะครับ18คู่ทั้งหมด ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง มีหลากหลายรุ่นหลากหลาย นะครับ มันต้องเอามาจัดเรียงแล้วก็ ตัวไหนที่สภาพมันไม่พอผมก็จะเริ่มเก็บงานให้นะครับอย่างใบ เบี้ยวๆคดๆแบบนี้ นะครับแบบนี้ผมก็จะเริ่มเก็บง่ายนะครับพี่น้องมาก่อนก็จะเลือกตัวสวยไปก่อนนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับล้อแบบนี้ก็มีนะครับพี่น้องท่านไหนที่หาแบบนี้อยู่ ก็มีนะครับ ทั้งหมดมี18คู่นะครับพี่น้อง18คู่ แวะมาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับ มีรถรุ่นไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับมาโทรมาสอบถามได้ ว่ามีรุ่นนี้อยู่ไหมนะครับเดี๋ยวทางร้านก็จะจัดแยกเป็นกองเป็นกองให้ว่าเป็นของรุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหนบ้างนะครับเราจะแยกเป็นกองให้ นะครับ ราคาเท่ากันหมดนะครับ 4,300 บาทราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ
อะไรเนาะมันไหลด้วยเหรอ ใส่หนามือกันเด้อ
นะครับสำหรับ ล้อพายจะประมาณนี้นะครับพี่น้องก็สนใจก็สอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้ก็จะมีชุดใบดันนะครับชุดใบดันมีผาน4ผาน6นะครับพี่น้องท่านไหนที่หาชุดใบดันอยู่ก็สอบถามได้นะครับชุดใบดันเป็นของ36แรง40แรงนะครับมีอุปกรณ์ครบเลยนะครับ ชุดละ 18,900 บาทนะครับ ผาน4ก็มีนะครับผาน4ก็มีนะครับ อุปกรณ์มีหลากหลายอยู่นะครับโรตารี่ก็มีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์เขากราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับพี่น้องท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยก็พี่น้องท่านไหนที่กดติดตามแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ